สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราธินีบ้านหาดยายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมปลูกผลไม้ปาล์มน้ำมันยางพาราเป็นส่วนใหญ่บ้านเรือนจะอยู่ห่างไกลกัน แม้การคมนาคมจะสะดวกและการเข้าถึงด้านบริการด้านชุดสิทธิประโยชน์ก็ยังมีปัญหา ทำให้ในพื้นที่ได้มีการจัดตั้งกองทุนธนาคารอุปกรณ์การแพทย์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นเช่น เครื่องวัดความดันเครื่องตรวจน้ำตาลอุปกรณ์การดูแลผู้ป่วยที่ต้องติดตามผู้ป่วยที่ต้องได้รับการฟื้นฟูผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง
ทางผู้นำนะครับทางผอ.ของ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญก็เลยจัดตั้งธนาคารแห่งนี้ขึ้นมานะครับธนาคารของเรานะครับไม่ได้รับเงินได้รับทองไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับดอกเบี้ยที่เราได้รับก็คือรอยยิ้มนะครับและความสุขของคนที่ได้ใช้ของผู้ป่วยที่ได้ใช้ในชุมชนนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นการหมุนเวียนนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือได้รับการติดต่อจากผู้ที่ใช้แล้วแล้วเขาก็ไม่มีแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้เลิกใช้นะครับเขาก็จะติดต่อผ่านมาเพื่อเอามามอบให้กับส่วนกลางนะครับของสถานีอนามัยนะครับเพื่อไว้ให้ผู้อื่นได้มาหมุนเวียนกันใช้ต่อไปในขั้นตอนการยืมเราก็ให้ทางผู้ป่วยนะครับที่ประสงค์อยากได้อุปกรณ์นะครับก็มาทำทะเบียนนะครับมาลงทะเบียนโดยใช้บัตรประชาชนนะครับมาลงทะเบียน แล้วก็มีพาหนะที่จะนำมาถ้าสมมุติว่าของผู้ป่วยรายใดนะครับไม่มีพาหนะทางเราก็จะมีการนำส่งไปหรือไม่ก็ติดต่อผู้นำของท้องที่ตรงนั้นใกล้ใกล้ใกล้เรือนเคียงนะครับให้มารับส่วนการส่งคืนนะครับก็ขั้นตอนการส่งคืนเราก็จะได้ทำไว้นะครับทำความสะอาดนะครับกวดกวดดูอุปกรณ์นะครับถ้าสามารถซ่อมแซมได้นะครับก็ให้ซ่อมแซมมาก่อนก่อนที่จะมาส่งมอบให้เราเพื่อว่ามาเสร็จแล้วทางคนอื่นจะได้เอาไปใช้ต่อไป
คือที่บ้านนั้นมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ซึ่งที่นี้พอไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็เลยเอามาให้อนามัยได้ใช้ประโยชน์ต่อไปครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็เอามาใช้ประโยชน์กับ อนามัยดีกว่า ดีใจครับแต่ว่าได้เอามาใช้ประโยชน์กับอนามัยครับ
ส่วน ผู้ป่วยนะครับก็คือทางสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะครับก็จะได้ออกไปเยี่ยมเยียน นะครับคนที่เอาอุปกรณ์ไปใช้ปกติอยู่แล้วนะครับเราก็จะได้ไปตรวจเยี่ยมนะครับก็ได้อธิบายการใช้งานได้อย่างนี้ครับก็ไปตรวจสอบให้ถึงที่บ้านพร้อมทั้งตรวจดูอาการของผู้ป่วยด้วย
มันทำให้เราสะดวกสบายขึ้นเพราะว่า ลำบากตรงที่ว่าเราไปเอาไม่ได้ถึงเขามาส่งไงส่งถึงบ้านเลย นี่ขอบคุณมากๆที่เขาให้บริการถึงที่เลยคุณหมอได้ใจดีทุกคนเลย
อ่าก็เริ่มแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณอสมแล้วก็ทางอนามัยนะคะที่ว่าขอปุ๊บแล้วก็ได้ของที่เราต้องการมาใช้ได้เลยก็อย่างเช่นวันนี้ที่ไปเอาไปก็ไปยืมเตียงแล้วก็ถังออกซิเจนมาค่ะก็สะดวกค่ะเพราะว่า ต้นทุนค่าใช้จ่ายคือมันก็เราก็ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมาก ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะแค่ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องแล้วก็ได้ของมาเลย
ในการทำงานของธนาคารอุปกรณ์ทางการแพทย์ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติบ้านหาดยายเรานะคะ ทีมหมอครอบครัวจะมีบทบาทในการเชื่อมประสานงานกับโรงพยาบาลแม่ข่าย ในการนำองค์ความรู้ในการบริหารจัดการอุปกรณ์ทางการแพทย์สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการช่วยกันเสริมสร้างให้ประชาชนเกิดความรู้สึก self-care ตัวเอง ซึ่งจะทำให้ ประชาชนนั้นสามารถที่จะเข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์ด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งที่สำคัญคือเป็นความภาคภูมิใจว่าชุมชนนั้นเป็นเจ้าของของตัวเองนะคะจัดหาโดยตัวเองนะคะแพทย์และบุคลากรที่นี่จะเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุน